Hi everyone, welcome back to Rung Trip Channel. Today I will cook Spanish dish. This is called Spanish Rissoles. It's a simple dish but very yummy. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Rung Trip Channel ค่ะ วันนี้ Rung Trip จะมาทำอาหารสเปนค่ะ นั่นก็คือหมูก้อนทอดนะคะ สไตล์สเปนนะคะ ไม่ใช่สไตล์ไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการทำกันเลยค่ะ Let's cook together. เรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะ
Preparing the ingredients, I will put details in description below. เตรียมส่วนผสมนะคะ รายละเอียด Rung Trip ใส่ไว้ด้านล่างค่ะ น้ำมันพืชสำหรับทอด cooking oil เนื้อหมูบดนะคะ pork mince chorizo meat เนื้อบดรสเผ็ดนะคะ bread crumb เกล็ดขนมปัง Mix minced pork and chorizo meat together. ผสมเนื้อหมูบดกับเนื้อบดนะคะ chorizo รสเผ็ดเข้าด้วยกันนะคะ ใส่เกล็ดขนมปังลงไปค่ะ Add bread crumb. Add all ingredients. ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปผสมกันค่ะ Mix well together. แล้วก็เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ไข่ลงไปผสมนะคะ หนึ่งฟอง Add egg into mixture. แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็น ยี่สิบ นาทีนะคะ Put in refrigerator for twenty minutes. Add oil for frying to skillet. ใส่น้ำมันสำหรับทอดนะคะ Use half a measuring cup. ใช้ถ้วยตวงขนาดครึ่งถ้วยนะคะ Dip the cup into the oil so the mixture does not stick. จุ่มถ้วยลงในน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อหมูเนี่ยติดกับถ้วยนะคะ Use medium to light heat. ใช้ความร้อนปานกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ Fill a cup of mixture. ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงให้เต็มถ้วยนะคะ แล้วก็นำลงไปทอดนะคะ Use a spatula to press it down, thickness about half inch. ใส่ใช้ตะหลิวกดให้แบนนะคะ ใช้ความหนาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ This recipe gives you nine pieces of Spanish Rissoles. สูตรนี้ได้หมูก้อน เก้า ชิ้นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Ready to serve. Thank you for watching. Please subscribe, like and share. ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ